เคยรู้สึกไหมครับว่าทำไมบ้านบางหลังเข้าไปแล้วรู้สึกสบาย น่าอยู่เป็นพิเศษ จริง ๆ แล้วเคล็ดลับอาจจะอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าแค่การทำความเข้าใจเรื่องง่าย ๆ อย่างทิศทางของแดดและลมเนี่ยจะเปลี่ยนบ้านของเราให้กลายเป็นพื้นที่ที่น่าอยู่ขึ้นได้อย่างน่าทึ่งเลยครับ ลองเริ่มจากคำถามที่หลายคนน่าจะเคยเจอกันนะครับ บ้านร้อนไปไหม หนาวไปหรือเปล่า หรือว่ามันมืดเกินไป ปัญหาคลาสสิกเหล่านี้เนี่ย จริง ๆ แล้วทางแก้มันไม่ได้อยู่ที่การเปิดแอร์ให้แรงขึ้นเสมอไปนะครับ แต่หัวใจสำคัญของความสบายมันอยู่ที่การออกแบบตั้งแต่แรกเริ่มเลยต่างหาก ใช่แล้วครับ เคล็ดลับจริง ๆ ก็คือการทำงานร่วมกับธรรมชาติ ไม่ใช่การต่อสู้กับมัน ซึ่งปัจจัยหลักๆ ก็จะมีแดดลมเสียงแล้วก็วิว แต่วันนี้เราจะมาเจาะลึก สอง พลังงานที่สำคัญที่สุดที่ส่งผลกับบ้านของเราโดยตรงเลย นั่นก็คือแสงแดดและสายลมนั่นเองครับ เอาละครับ มาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า หัวข้อแรกอาจจะฟังดูเป็นเรื่องพื้นฐานมากๆนะครับ แต่เชื่อเถอะว่ามันคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดของการออกแบบเลย นั่นก็คือเรื่องของทิศทางครับ คือก่อนที่เราจะวางแผนอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าอาคารของเรามันหันหน้าไปทางไหน การหาทิศเหนือให้เจอก็เหมือนกับการกางแผนที่นั่นแหละครับ มันคือจุดอ้างอิงสำหรับทุกๆ การตัดสินใจที่จะตามมาเลย พอเรารู้ทิศทางที่ถูกต้องแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลามาทำความเข้าใจเส้นทางของแหล่งกำเนิดแสง และความร้อนที่ทรงพลังที่สุดกันบ้าง ก็คือดวงอาทิตย์ของเรานี่เองครับ เรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่ว่าพระอาทิตย์ขึ้นทิศตะวันออกตกทิศตะวันตกนะครับ แต่เส้นทางของดวงอาทิตย์เนี่ยมันเป็นเส้นโค้งที่เปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลด้วย ซึ่งนี่แหละครับคือประเด็นสำคัญเลย ในช่วงฤดูหนาว ดวงอาทิตย์จะโคจรในมุมที่ต่ำกว่า ส่วนในฤดูร้อนก็จะเคลื่อนที่สูงขึ้นไปอีก เราสามารถเปลี่ยนความรู้นี้ให้กลายเป็นเครื่องมือที่ใช้งานได้จริงใน สาม สเต็ปง่ายๆเลยครับ เริ่มจากการหาทิศเหนือที่แม่นยำก่อนเลย อาจจะใช้เข็มทิศหรือแอปในมือถือก็ได้ จากนั้นก็ลองวาดภาพในหัวดูครับว่าเส้นทางของดวงอาทิตย์ในหน้าร้อนกับหน้าหนาวมันต่างกันยังไง และสุดท้ายก็คือวิเคราะห์ว่าส่วนไหนของบ้านที่จะได้รับแสงแดดในแต่ละช่วงเวลาของวัน โอเค แล้วพอเรามีความรู้เรื่องทิศทางแดดแล้ว เราจะเอาไปปรับใช้กับการออกแบบจริง ๆ ได้ยังไง ลองมาดูแนวทางที่ใช้ได้จริงสำหรับการจัดวางห้องต่างๆ เพื่อความสบายสูงสุดกันครับ หลักการที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือ เราสามารถจัดวางห้องต่างๆ ให้สอดคล้องกับกิจกรรมในแต่ละช่วงของวันได้เลย ลองนึกภาพตามนะครับ การตื่นนอนมาพร้อมกับแดดยามเช้าอ่อนๆ ในห้องนอนที่อยู่ทางทิศตะวันออก หรือการใช้เวลาสบายๆ ในห้องนั่งเล่นทางทิศใต้ที่ได้รับความอบอุ่นเกือบตลอดทั้งวัน ในขณะเดียวกันก็กันพื้นที่ที่ร้อนที่สุดอย่างทิศตะวันออก ไว้สำหรับห้องน้ำหรือโรงรถที่ไม่ค่อยได้ใช้งาน เนี่ยแหละครับคือการออกแบบที่คิดถึงการใช้ชีวิตอย่างแท้จริง แต่ก็นั่นแหละครับ ในโลกความเป็นจริงมันไม่มีที่ดินแปลงไหนที่สมบูรณ์แบบไปซะทุกอย่าง ดังนั้นเรามาดูวิธีแก้ปัญหาความท้าทายจากสภาพแวดล้อมที่มักจะเจอบ่อยๆ กันดีกว่า ปัญหาคลาสสิกเลยครับ แดดช่วงบ่ายทางทิศตะวันตกที่ร้อนระอุ แต่การออกแบบที่ชาญฉลาดก็มีทางออกที่ทั้งสวยงามและใช้งานได้จริงหลายวิธีเลยครับ เรามีเครื่องมือให้ใช้เยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบทางสถาปัตยกรรม อย่างการใช้ครีบกันแดดแนวตั้ง หรือทำชายคาให้ยื่นยาวออกมา เพื่อสร้างร่มเงา หรือจะใช้พลังของธรรมชาติเองเลยก็ได้ครับ อย่างการปลูกต้นไม้ผลัดใบทางทิศตะวันตก เพื่อให้มันช่วยบังแดดในหน้าร้อน แต่พอหน้าหนาวใบไม้ร่วง ก็ยังปล่อยให้แสงแดดอุ่นๆส่องเข้ามาได้ ในทำนองเดียวกันเลยครับ นอกจากเรื่องแดดแล้ว อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือลม เราต้องคิดทั้งในแง่ของการเปิดรับลมเย็นๆ เพื่อช่วยระบายอากาศ และในขณะเดียวกันก็ต้องป้องกันลมหนาวที่อาจจะแรงเกินไป หัวใจของมันก็คือการเลือกที่จะรับลมครับ เราสามารถออกแบบการวางตำแหน่งหน้าต่าง เพื่อดึงลมเย็นเข้ามาช่วยถ่ายเทอากาศในฤดูร้อนได้ และในทางกลับกัน เราก็สามารถใช้แนวต้นไม้หรือรั้วทึบ มาเป็นเหมือนกำแพงธรรมชาติ เพื่อป้องกันลมหนาวที่เราไม่ต้องการได้เหมือนกัน เอาละครับ พอเราเข้าใจเรื่องแดดกับลมแล้ว ลองนำทุกอย่างมารวมกัน แล้วมาดูภาพใหญ่กันบ้าง ว่าปัจจัยทางธรรมชาติเหล่านี้จะส่งผลต่อรูปทรงของตัวอาคารโดยตรงได้อย่างไร ความแตกต่างมันชัดเจนมากเลยครับ แทนที่จะเป็นแค่กล่องสี่เหลี่ยมธรรมดาธรรมดาที่ไม่สนใจอะไรเลย อาคารที่ออกแบบอย่างชาญฉลาดจะมีการปรับเปลี่ยนรูปทรงเพื่อตอบสนองต่อธรรมชาติรอบตัว อย่างเช่น การลดขนาดหน้าต่างทางทิศตะวันตกเพื่อกันความร้อน การเปิดลานโล่งทางทิศใต้เพื่อรับไออุ่น หรือแม้กระทั่งการใช้รูปทรงของอาคารเพื่อเป็นเกราะกำบังลมหนาวให้พื้นที่ใช้งานภายนอก ท้ายที่สุดแล้วทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้างพื้นที่ที่ให้ความรู้สึกที่ดีครับ การออกแบบที่ดีมันไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงามที่ตาเห็นเท่านั้นนะครับ แต่มันคือเรื่องของความสบาย และความรู้สึกน่าอยู่ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราออกแบบโดยคำนึงถึงธรรมชาตินั่นเอง ดังนั้นการคำนึงถึงปัจจัยทางธรรมชาติตั้งแต่เริ่มต้น ไม่ใช่แค่เรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับ แต่มันคือการสร้างคุณภาพชีวิตและที่อยู่อาศัยที่ดีกว่าได้อย่างแท้จริง เลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถาม ให้ลองกลับไปมองบ้านหรืออาคารของตัวเองอีกครั้ง แล้วลองถามดูว่า ทุกวันนี้มันกำลังต่อสู้กับธรรมชาติ หรือกำลังทำงานร่วมกับธรรมชาติอยู่กันแน่ครับ เคยรู้